เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับ สุผู้สุคนเด้อ พี่น้องทั้งไกล พี่น้องทั้งไกล ต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีคือเก่าล่ะครับ กะมาพบมาพ้อกันคือเก่าล่ะครับ กับบ่าวแดกเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดกมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวแดกได้แนวกินมาฝากพี่ตัวน้องเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือเก่าล่ะครับ ไส้ คนมักไส้ก็กินแต่ไส้เลยนะพี่น้องเนาะ ไส้มาแล้วจ้ะ ไส้หมูเด้อพี่น้องเด้อ จิ้มแจ่วน้ำปลาร้า เอาลุยเลยนะพี่น้องเด้อ บ่าวแดกหิวข้าวบัดนี้มันเที่ยงแล้วครับพี่น้อง เอาลุยกันพี่น้อง โอ้ย บ่ได้หั่นได้เฮ็ดดอกพี่น้อง มากินกันให้เห็นไปโลดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตอนหน่อยตอนนี้ก็ นี่ นำไปเลยพี่น้อง มา มาพี่น้องมา แจ่วแม่บ้านเฮ็ดเป็นแจ่วอันข้นๆเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วน้ำจิ้มมือ ตำมือพี่น้อง เอา อย่ามาให้แม่บ้าน เอ้ย แม่บ้าน เอฟซีเบิ่งพี่น้อง คนมักไส้ก็กินแต่ไส้เลยพี่น้อง ลุยเนาะ โอ้ เผ็ดได้ใจพี่น้องบัดนี้ มาพี่น้องมา แซ่บ เบิ่งพี่น้อง ต้นๆงามๆนะ น้อง คักขนาดพี่น้องเอ้ย ครับ ตอนนี้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตไว้ให้หลานสาวพี่น้อง หลานสาวอยากเห็น เห็นมื้อเช้าว่าอยากกินนำ จ่งไว้เด้อพี่น้องเนาะ พี่น้อง บ่าวแดกซื้อมาพวงเดียวพี่น้องมื้อนี้ อันนี้จ่งไว้ให้หลานสาวเนาะพี่น้องเนาะ มา ทำนี่ก็กินบ่เบิดดอกเพิ่น เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอยาก เพิ่นอยากนำ ผักอิหยังเนี่ย เต็มปากเต็มคำบ่าวแดกพี่น้องเลย แซ่บคักเนี่ย เข้ากันขนาด ถั่วปีกันไหม โอ้แซ่บครับพี่น้อง บ่ได้ออกไปใส่พี่น้องกินเงี้ยมื้อนี้เฮา แซ่บ แซ่บครับพี่น้อง แซ่บแซ่บโอ้ คัก ไอ้ขัวมันก็แซ่บได้เบิ่งเด้อกึดดีจังเลย เบิ่งเบิ่ง ด้วยหลานสาว อย่ามาใกล้ๆ ป้าพี่น้อง อิ่ม เวลาเสาร์ พอเนาะพี่น้อง อิ่ม อันนี้ยกให้หลานสาวได้เพียงเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพอส่ำนี้แหละครับ คันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมใดก็ขอโทษขออภัยได้เพียงเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวแดกขอตัวลาไปก่อน มื้ออื่นมื้อฮือจะยังสู่กินกะถ้าเบิ่งเด้อ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ส่ำนี้แหละครับ โอ้ย เผ็ด สวัสดีครับ โอ้ เผ็ดคักขนาดกับแจ่ว โอ้